ดูทองเดินรีบๆเลย รู้บอกว่าจะได้เข้าป่า นั้นนั้นนั้นว่าคนอื่นสมน้ำหน้าบาปกับตับตัวเอง <laughs> สวัสดีค่ะพวกช่องพลายทองคำนะคะ หัวเราะอะไรอยู่
อ่า เอฟ ซี ตื่นหรือยัง
อืม
ตื่นหรือยัง
แบบนั้น
ฮะ ตื่นหรือยังนี่
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว เอฟ ซี ตื่นแล้วตื่นแล้วมาเด้อขวัญเอ้ย
โอ้ ย
ขวัญเอ้ยมาเด้อโอ้โห เสียงอันนี้ทางนี้เรียกขวัญทางนู้นเคาะกระทะ <laughs> มันเป็นยังไงเออ โอ้ได้อะไรผัดได้อะไรแกงเนาะอย่าหน่อยเนาะตื่นเช้ามา กลิ่น คลุ้งไปทั่วหมู่บ้านเลย
อะไรเนี่ยก็ผัดกะเพราสิ
ผัดกะเพราอ๋ออย่าหน่อยผัด
กินง่ายๆกินง่ายๆกะเพราไข่ดาว
ผัดกะเพรา กะเพราให้กินครับเช้านี้นะครับผมอ่ะตอนนี้ก็ได้เวลาวันนี้ช่างว่าจะมาทำงานนะครับ เอฟ ซี เราก็เตรียมย้ายพี่ทอง ออกไปไว้ ที่ปลอดภัยสำหรับช่างนะครับ <laughs> ที่ปลอดภัยสำหรับช่างเดี๋ยวเราไป ก่อนที่เราจะเอาพี่ทองไป ไปไว้นะเราต้องเตรียมเสบียงไปก่อน ว่า เอาไปจอย ตื่นเช้ามาหัดทำงานหน่อย นอนก็ตื่นแต่เช้าแต่เช้า เช้าแปดโมงไง
เอาอะไร
เอาหญ้าใส่ไปก่อน เดี๋ยวเราจะเอาหญ้าไปไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราเอาทองไปตามหลัง โอ้ยหญ้ามัดเล็กๆยกทีละสองสามมัดก็ได้ดอก ดู เวลาให้ทำงานนะ เอฟ ซี ทำงานเหมือนคนป่วย เวลากินกินเหมือนนักมวย อะไรอร่อยอร่อยรู้ดีหมดเลย เออ พอแล้ว อ้อยหนึ่งมัดอ้อยหนึ่งมัด แล้วก็เอาสับปะรดโอ้ย ลืมลืมลืมเออเออ เออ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 โซนาน่าไหมล่ะโซนาน่าเอานุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหญ้าหญ้าแจกด้วยหญ้าแจกด้วย ลืมลืมลืม ลืมหญ้าแจกลืมหญ้าแจก นี่หญ้าโรงเรียนของเรานะครับผมแต่ตัวนี้เป็นหญ้าทางโครงการแจก เออมัดหนึ่ง ฮึบยกเข้าไป ฮึบเออ ไหวหรือเปล่า เออ สับปะรดสับปะรดใส่บ้าง พอละรอบเช้าพอละพอละ มีแถมอีกโอ้โห เอารถมาที่นี่เอารถมา เราจะเอาพี่ทองมาไว้ตรงไหนนะครับที่เดิมนะครับที่เดิมแถวบ้านบุญชูนะครับผม สงสัยพี่ชูกลัวพี่ทองมั้งไปพี่ทองไปวันนั้น ชูตกใจแล้วก็ ไม่ทำงานอีกเลยนะครับ เอฟ ซี ไม่ทำงานอีกเลย โอ้ เย่เลยทีนี้ ให้เร็วหน่อยเถอะ สายแล้วจะไปโรงเรียนอีก
ตอนนี้กำลัง ขนเสบียงไปไว้ให้พี่ทอง เอ๊ะดูดู
จอดรถไม่ดูเลย
น้องจอดผิดตรงไหนเนี่ย ไม่ให้ขึ้นไปด้วยบอ
ต้องไปล็อกเกะกะ
ไปเลย ขาตั้ง ไปแล้ว เบียงพี่ทอง ตอนนี้กำลังเปียงพี่ทองไปปลูกป่า ตัวดำปี้ๆเลยไม่อาบน้ำให้พี่ทองหน่อย
ฮะ โอ้ลืมเอา ของมาฝากพี่ทอง
ยังไงหอบต้นกล้วยให้พี่ทอง
ฮะ
ต้นกล้วยตัดได้ทำไมไม่ให้พี่ทองกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้กินกินกล้วย
ดามนี่ อะไรพี่ทองฮะ ตัวเย็นๆนะ ดูดู เอาพี่ทองไปปลูกป่า
ไปยัง
ไหนของฝาก กล้วยกับสับปะรด
พักก่อนพี่ทองพักก่อน กินกิน นังพัดเจียวแต่เช้าเลย
ดาวเรืองยืนมองแล้วนั่นเห็นไหม
เออตอนนี้ยืนมองเลย
บอกว่าไม่ให้กินบ้างเลย หน้าดาวเรือง เธอสิยืนตาหวานแล้วห้อยเลย
เดี๋ยวค่อยกินเราเดี๋ยวค่อยกิน เรื่องดูทองตกมันหนักมากเลยแฉะหมดแล้ว
อ๋อไม่ได้เอาไปไหนเนาะอยู่แต่ที่เดิมๆมันก็เฉดตัวดู
อ้าวครับ
เปียกหมดเลยท้อง
เอ๊ะ
เปียก
ครับ
กินอย่างอร่อยอร่อย จะได้ไปในป่าแล้วนะพี่ทองเนาะ
คุณ
เดินไปทางไหนเอาทางนี้เลยเหรอ
เออ ไป โอ้คอใหญ่แต่ว่า
ดูตัวด้วยวะ
อืม
เหมือนช้างป่าอะไรไม่ได้อาบน้ำ เนาะพี่ทอง เดินหูกลางด้วยเหรอ <laughs> ก่อนเนาะ ดูทองเดินรีบๆเลย
อยากเข้าป่าแล้วนะ
รู้บอกว่าจะได้เข้าป่า
โอ้รู้ฮะรู้กันนี้
ดูพี่ทองเดินหลอกฉันบ้างสิ ไม่ต้องรีบ ดูตัวใหญ่ๆอ้วนกลมจำ มากมากท้อง ปุตะปุตกมันยังอ้วน ดึงรีบๆเลยนะทองนะ อะไร ไม่ได้เดินบนด้วยหรอ เดินช้าๆหน่อยวะ
ใครไปทำอะไรอยู่ในป่าอีก
ไม่
อืมใครไปทำอะไรอยู่ในป่าอีก
ถามสิใคร
ระวังช้างตกมันเด้อ เล่นอะไรอยู่แถวนี้ รู้ว่าช้างตกมันมาตรงนี้ นี่เด้อ เออ เอามาดอกเอามาลูกเคยก็มาทำงาน เอามาทำไม มาก็ไม่ทำงาน ฮะ ปล่อยเร็วๆ
นั้นนั้นนั้นว่าคนอื่นสมน้ำหน้าบาปกับตัดเอง
คอยดูมึงคอยดูทำอยู่ที่นี่เลยคอยดู
<laughs>
เดิน อ่า ไปไหม จับ ครบยังอยู่
ยัง ได้อีกน้อยหนึ่ง เออ น้ำมันนี่เยอะแท้ ดูมาถึงเลือกกินอ้อยอันดับแรกเลย อย่ากินเยอะนะพี่ทองนะ มันจะหายตกมัน เดี๋ยวคลิปนี้เราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายทองคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย